สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีมีเราปัจจุบันเนี่ยเราใช้บัญชีธนาคารหรือว่าแอปพลิเคชันมือถือในการซื้อของโอนเงินกันเป็นเรื่องปกติครับอาจารย์
ครับ
มีกรณีที่บางคนเนี่ยได้รับเงินเข้ามาในบัญชี
ครับ
โดยที่คนอื่นเขาโอนผิดมาครับ
ครับ
ในกรณีนี้ ผู้ที่ได้รับเงินไปเนี่ยถ้ามีคนมาทวงหรือว่าธนาคารโทรมาถามอย่างเงี้ยแล้วไม่ยอมคืนเนี่ยจะมีความผิดไหมครับ
ครับอันดับแรกก่อนนะครับเอาอันดับแรกก่อนนะครับถ้ามีเงินโอนเข้ามาฟังดีๆนะฮะแล้วไม่ใช่ของเราแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้มาปฏิสัมพันธ์อะไร
อืม รู้ว่าไม่ใช่เงินเราแน่นอน
อย่าคิดว่าเป็นลาภลอย
อ่า
มันเป็นลาภที่ควรได้ใช่ไหมครับแต่ว่าลาภที่ควรได้เป็นเรื่องทางแพ่งแต่เราลองดูอาญาก่อนครับทางอาญาเนี่ยนะครับถ้าคุณเจตนาคุณรู้ว่าเขาส่งมอบเงินมาให้โดยอะไรครับสำคัญผิด
ใช่ครับ ทำผิด
แล้วคุณไม่คืนอย่างเงี้ยมันจะเป็นความผิดฐานยักยอกนะครับตามมาตรา352นะครับนะคือยักยอกปกตินะครับโทษนะครับนะจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่กรณีถ้าเกิดมีการชำระหนี้หรือโอนมาโดยสำคัญผิดแล้วคุณไม่
อืม อ่า
ทุจริตเบียดบังเอาไว้นะครับนะจะเป็นความผิดฐานยักยอกตามวรรคสองคือการผู้อื่นส่งมอบทรัพย์โดยสำคัญผิดแล้วคุณมาเก็บเอาไว้นะครับจะต้องระวังโทษกึ่งหนึ่งของความผิดที่ผมพูดไปเมื่อกี้
ไม่คืนเบียดเบือนเอาไว้ อืม
นี่คือหมายถึงคุณมีเจตนาที่จะเบียดบังเอาไว้เป็นของตัวเอง
แล้วถ้าเป็นกรณีที่เขามาทวงหรือว่าอย่างเงี้ยเราทำยังไงบ้างครับมีทางแก้ยังไงบ้าง
ไอ้นี่น่าสนใจพอเราพูดไปเสร็จปุ๊บพอท่านผู้ชมฟังคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอุ้ยตกใจกลัวจะเป็นความผิดฐานอะไรครับยักยอกรีบโอนไปเลย
อืม อ่า
คือตรงนี้เนี่ย
เกิดมิจฉาชีพมาทำไงอะ
มันจะมีช่องว่างในการเกิดมิจฉาชีพอันดับแรกนะครับถ้าเกิดว่ามีเงินโอนเข้ามานะครับแล้วก็มั่นใจแน่นอนว่าไม่ใช่ของเรา
อืม ครับ
อันดับแรกเลยนะครับนะ ติดต่อธนาคาร
อืม
แจ้งธนาคารที
เรามีบัญชีกับ่เขา
เรามีบัญชีอยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็แจ้งความจำนงไว้ว่าเนี่ยเงินไม่ใช่ของเราแล้วให้ธนาคารตรวจสอบ
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็อาจจะมอบ มันจะมีระบบของธนาคารเขาบอกให้ธนาคารเขาสามารถโอนเงินกลับไปได้ถ้าเราให้ความยินยอมนะครับนี่คือระบบระเบียบของธนาคารแต่ละที่ลองไปศึกษาดูนะครับอันดับแรกและอันดับถัดมาคือผมแนะนำให้ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไอ้เงินก้อนนี้
อืม อืม ครับ อืม อ่า
ไม่ใช่ของฉันนะ
ไปลงบันทึกประจำวัน
ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ครับ
อาจารย์ณัฐพลถามถ้าเกิดว่ามีนายกนายขอโทรมา
อ่า
บอกว่าพี่ โอนเงินผิดหรือว่าส่งเมสเสจมาโอนเงินผิดเพราะมันมีพร้อมเพย์เนี่ยใช่ไหมครับมันใช้เบอร์ได้นะครับถามว่า
ส่งคืนหน่อยครับจำเป็นต้องรีบใช้ อ่าใช่ครับ
เราควรโอนกลับไปไหม ถ้าถามความเห็นผมนะครับเนี่ยเราต้องดำเนินการพอมีเงินโอนแปลกๆเข้ามาเราดำเนินการตามที่ผมพูดก่อนแจ้งความ
อ่า อืม
อาจแจ้งบันทึกประจำวันแล้วแจ้งธนาคารไว้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ถ้าถามว่าจะให้รีบโอนกลับมาไหมผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งโอนกลับไปทันทีถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนรู้จัก
อ่า
ถ้าเป็นอาจารย์ณัฐพลเป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้ รู้กันอยู่
เราโอนกลับได้
ครับ
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพไหม
อ่า
เขาอาจจะสั่งของฟังดีๆนะครับผิดกฎหมาย
อืม
แล้วเป็นที่รู้กัน
อืม
นะครับสมมุติสั่งของผิดกฎหมายสั่งยาเสพติด ทางฝั่งนู้นส่งมอบของไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาใช้วิธีการแกล้งโอนผิดมาเข้าบัญชีเราแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยโอนเข้าบัญชีผมผิดนะช่วยโอน
ว่าโอนเข้าบัญชีนี้มา อืม
กลับมาหน่อยเขาบอกเลขบัญชีไปยังผู้ที่ขายยาเสพติดกลายเป็นว่าเราเป็นคนสั่งซื้อ
เราเป็นเครือข่ายเรียม
เป็นเครือข่ายในนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังครับ
ใช่ครับ เป็นการช่องว่างในกฎหมายยาเสพติดกฎหมายฟอกเงินอะไรก็ตาม
ใช่ครับ
ดังนั้นควรบันทึกเบอร์ที่เขาโทรมาด้วย
ควรบันทึกเบอร์โทรมาด้วยนี่คือเป็น ข้อแนะนำนะครับอันดับแรกหนึ่งไม่ใช่เงินของเรานะครับไม่ควรเอาไว้มีความผิดฐานยักยอกแต่ก่อนจะโอนคืนหรืออะไรรีบพิจารณา
ครับ อ่า
ทำตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจก่อน
อ่า ลงบันทึกประจำวันแจ้งธนาคาร
นะครับ ใช่นะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่ใช่คนรู้จักเนี่ยนะครับนะเราไม่ควรที่จะโอนกลับไปด้วยตัวเองโดยพลการโดยไม่ได้ทำกระบวนการตามที่พวกเราแนะนำก่อนครับ
ครับ ใช่ครับท่านใดมีปัญหากฎหมายสอบถามเราได้ที่เพจ BACKbone MCOT นะครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ